ฮะ FC ใช่หรือเปล่านะครับนะ ไม่แน่ใจซะแล้วนะ มีอ่านคุยใช่ไหมนะ <laughs> โม้ท่าสินะเอาพูดกันสั้นๆดีกว่าน่าจะโม้แล้วนะโอ้พกเงินสดเป็นล้านเนี่ยโอ้โห ทำอย่างก็อะไรนะ ไปเจอเงินสดนะครับอยู่ข้างกองขยะนะอยู่ข้างถังขยะนะวันนี้แอดได้ข่าวแอดมีเจอข่าวอยู่นะครับ มีคนไปเจอเงินอยู่ข้างถังขยะใส่ไอ้ถังพลาสติกไว้12 ล้านนะ FC <laughs> เยอะกว่านี้อีกนะครับ แอดงงเลยนะครับโอ้โหเอาเงินมาทิ้ง12 ล้านน่ะเงินสดๆน่ะนะอันนั้นยังน่าเชื่อถือกว่า อันนี้พกไปเป็นล้าน เอาไปประกันตัว มาเป็นเดือนๆใช่ไหมได้มากกว่า10 ล้าน อันนั้นแอดก็จะเชื่อนะอันนั้นน่ะแอดคำนวณว่าน่าจะเชื่อ แต่แอดว่ามันก็ต้องหมดไปมั่งแหละหมดไปเยอะเลยละไม่ใช่หมดไปมั่งหมดไปเยอะเลย หมดไปเยอะเลยเพราะว่าที่เขาซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยมันเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆไม่ใช่น้อยๆแอดดูแล้วเนี่ยเยอะมาก เขามีจริงๆใช่ไหม ก็เราก็เชื่อแหละแอดเชื่อเขานะว่าเขามีเนี่ย เอ้าถ้ามีเนี่ย ถามหน่อยว่าเขาจะรับบริจาคทำไม ถามหน่อยว่าเขาจะรับ จากแม่แม่ FC ทำไมอ่ะแต่ถ้ามีอ่ะ ถูกไหม ถ้ามีก็ปฏิเสธไปสิบอกโอ้ไม่เอาหรอกฉันก็มียังไม่ถึงขั้นหมดนะถ้าหมดแล้วก็ว่ากันอย่างเงี้ย ถูกไหม FC ก็จะให้มาเป็นแสนก็ไม่ต้องเอาเพราะอะไรเรามีอยู่แล้วเราจะไปเอาเขาทำไมถูกไหมล่ะ เผื่อเขาเอาไว้จำเป็นเอาไว้ใช้ รักษาของเขาเอาไป ดูแล สุขภาพเขาไม่ดีฝ่าหรือถูกไหม ถ้าเขามีขนาดนั้นก็ไม่ต้องมา เงินพูดง่ายๆว่าสร้างวิมานก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะมีเยอะขนาดนั้น นะ ถ้าพูดถึงว่ามีเป็นล้าน มีเงินสดๆเป็นล้านๆเนี่ยโอ้โหงานสร้างเนี่ยมันงานเด็กๆงานจิ๊บๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นแอดไม่เชื่อนะครับ FC นะแอดไม่เชื่อนะว่าจะเป็นอย่างนั้น มันกล้าลอยหน้าลอยตาเหรอ <laughs> แอดก็สงสัยอยู่เขาก็เอ้าก็มี FC เขาสนับสนุนอยู่ข้างหลังไง FC เขามีเป็น background อยู่ไง นะ FC เขา background อยู่ข้างหลังไงเขาก็เลยไม่ได้มีกลัวใครทั้งนั้นแหละไม่กลัวใครไม่สนใจใคร นะเพราะอะไรก็มี แม่ๆเขารออยู่ข้างหลังไงคอยค้ำจุนอยู่ พวกอยู่เมืองนอก เสียให้เขาเท่าไหร่ ไม่ได้ฟังคุณหนูนะพูดเหรอ ก็รู้อยู่ว่าเขาเสียน่ะไอ้ช่วงนั้นน่ะแอดรู้เลยว่าเขาได้เยอะช่วงนั้นน่ะได้เยอะมากแต่เราไม่รู้ว่า ได้เยอะประมาณเท่าไหร่ ได้เยอะประมาณเท่าไหร่แต่ถามว่าเขาสูญเสียตรงนี้ไปเยอะไหมเยอะ เกี่ยวกับการคว้านเนี่ยตรงเนี้ย ไปเยอะมาก เสียไปเยอะมากแต่แอดก็ว่าเขาก็จะมีเหลือน่ะ เอาจริงแต่ก็ยังงงว่าแล้วแม่ FC เขาจะมาให้ทำไม ถูกไหม เขาจะมาให้ทำไมในเมื่อเขามีเขาก็ไม่ซีเรียสอะไรสิถูกไหมนะ จะต้องเอาโฉนดที่ดินไปทำไม ทำไมแอด เอาไปใช้อีก10หรือ20ปีใช่ไหม ได้ดีกว่าเหรอ <laughs> ก็นะ แอดก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเขาทำแบบนั้นน่ะ แสดงว่าเขาก็โกหกอดีตสิ ถูกไหม โกหกอดีตสิเพราะว่าการที่แบ่งกับอดีตเนี่ย ก็แบ่งกันคนละไม่กี่ตังค์เองนะเขาบอกมีทั้งหมดมีอยู่แค่นี้ เห็นไหมเอาแบ่งคนละครึ่งก็ได้คนละไม่กี่ตังค์เอง นอกนั้นก็จะเป็นทรัพย์สินเกี่ยวกับ ที่เกี่ยวกับที่นะครับแล้วก็หนี้ด้วยแบ่งคนละครึ่งอีกต่างหากหนี้นะแบ่งกันเป๊ะๆ <laughs> เมียเขามีเงินใช่ไหม ใช่แอดก็ว่าแหละเขามีแน่ๆนะแอดก็ว่าเขามีแหละแต่ว่าเขาจะมีเท่าไหร่ แอดเดาไม่ค่อยถูกแต่ว่าแอดว่าเขามีเยอะเพราะว่า เราเปรียบเทียบไงกับเคสอื่นๆ เคสอื่นๆซึ่ง เขาไม่ได้ดังขนาดนี้นะแอดบอกเลยเขาไม่ได้ดังขนาดนี้ เขายังได้ขนาดนี้เลย ไม่ได้ดังนะเขายังได้ นับภาษาอะไร ดังขนาดนี้เขาต้องได้แรกๆเนี่ยเขาได้เยอะอยู่แอดเชื่อนะว่าแรกๆเนี่ยเขาได้เยอะมาก แต่พอมาระยะหลังๆเนี่ยเขาอาจจะให้น้อยลงแหละ ให้น้อยลง แต่เขาก็ไม่ได้บอก ว่าเขามีอยู่นะเขาไม่ได้มีนิสัยแบบนั้น <laughs> ให้ก็เอาอะนะก็ไม่ว่ากันแหละให้ก็เอา มันร้อยเล่เหรอเล่มเกวียนนะ ใช่ครับผมนะ เยอะไม่เยอะพวกตำรวจยังเอา ปืนมาจำนวน หนึ่งเลยใช่ไหม ก็แอดว่าเขาก็เยอะอยู่นะคุณ สุวิมลนะครับแอดว่าเขาก็เยอะอยู่แต่แอดไม่รู้ว่าเขาเยอะมากน้อยแค่ไหน สวัสดีคุณดวงแขด้วยนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะ แอดไม่รู้ว่าเขาจะเยอะแค่ไหนแต่ว่าที่แน่มั่นใจอยู่นะครับมั่นใจอยู่ว่าเขามาเยอะแน่ เพราะว่าเขาเอาเงินเขาบอกว่าพกเงินเป็นล้าน นะ พกเงินเป็นล้านนี่ FC ก็ไม่ต้องช่วยแล้วล่ะนะ <laughs> FC ก็ไม่ต้องช่วยแล้วเพราะยังไง ยังไงเขาก็มีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวขาดอันนู้นนะครับขาดอันนู้นขาดอันนี้เขาจะพูดว่าขาดอันนู้นขาดอันนี้ ที่วิมานนี่ขาดอันนู้น นะ ประตูก็ไม่มีพื้นก็ยังพื้นอีกเอ้าฝ้าอีกเอาฝ้าอีก โอ้โหนะ FC นะถ้ามีขนาดนั้นก็ทำไปเลยทำเองไปเลย เหยียบย่ำไม่มีทั้งที่ มีเพราะ คนสงสาร มันก็เป็นประมาณนั้นแหละคุณจันทนานะครับเป็นประมาณนั้นนะครับ เป็นประมาณนั้นแหละ แอดก็เห็นว่า แต่ว่าเขาก็ได้จริงนะ อันนั้นก็เป็นเรื่อง ไอ้ตอนแรกตอนนี้ก็คงยากแล้วล่ะนะครับตอนนี้คงให้น้อยลง แต่ว่าถ้าเขามีเนี่ย จริงๆเขาก็ต้องบอกปฏิเสธคนอื่นได้เหมือนกันนะที่เขาจะให้อะ ถ้าเขามีนะถ้าใจตัวเองแล้วรู้ว่าตัวเองมีเนี่ยเราก็คงไม่รับของคนอื่น ใช่เพราะว่ามันเป็นเดือนแล้วไงตอนนั้นที่เขาสั่งปิดเขามันเป็นเดือนแล้วเพราะว่ามันนานเกินไปแล้วแต่เขาบอกว่าปิดไม่ได้นะเพราะว่า มันใช้ร่วมกับ บัญชี ไอ ของธกส.ของอะไรเขานี่แหละเพราะว่าเขาเป็นหนี้ธกส.อยู่ตอนนั้นเขาปิดไม่ได้ เรื่องไม่ยอมเสียภาษีไม่รู้เหมือนกันเรื่องเสียภาษีเนี่ยไม่รู้นะว่า เท่าไหร่ยังไงนะ ตรวจสอบไม่ได้ไง ถามว่ามีส่วนไหมมันก็เป็นไปได้นะ FC นะก็เป็นไปได้ที่จะมีส่วนตรงนั้นนะ แต่ว่าที่เขาบอกว่าเอาเงินไป ที่ศาลเป็นล้านเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะโอ้โหเขามีเงินเป็นล้านเลยเหรอ พกไปเป็นล้านแต่ค่าประกันเขาบอกว่า 50,000 เอง เห็นไหม เขาพูดเองนะเขาพูดเองนะ <coughs> ไม่ทันเลยเหรอ ก็เขาเป็นคนบอกเองน่ะ ฝั่งเขาเป็นคนบอกเองเนี่ยว่าเขาพกไปเป็นล้าน แต่ว่าเสียค่าประกันแค่ 50,000 เองเขาบอกโอ้โหมันผิดคาดเลยเขาว่างั้นนะ <laughs> ผิดคาดเลยนะพกไปต้องเยอะแยะนะครับนะ แต่ก็เสียนิดเดียวนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะพูดง่ายๆว่าตอนแรกเขาก็บอกไม่มีไม่มีเนี่ยไม่มี ไม่มีเลยเนี่ย แล้วมันก็ดูเอ๊ะยังไงวะไม่มีเลยแต่พอพกไปเป็นล้าน มันเป็นไปได้ไหม FC มันไม่น่าเป็นไปได้นะ โอ้โห เก็บไว้เสียแปลงที่สองอีก ไอ้นั้นน่ะก็ว่าไปอันนั้นน่ะเสียอยู่แล้วล่ะ อันนั้นก็เสียอยู่แล้วล่ะก็เก็บไว้ มันต้องเสียอยู่แล้ว แปลงนี้ก็เสีย จะเสียเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแหละแต่เห็นบอกว่า ประเมินแค่ 70,000 เหรอ ประเมินเงินมาแค่ 70,000 การความเสียหายอ่ะ มันใช่เหรอก็ยังไม่ได้ เขาประเมินแล้วแต่เขาคงยังไม่บอกหรอก เขาคงยังไม่บอกแล้วว่าเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ เขาคงยังไม่บอกหรอกว่าเท่าไหร่ ได้ใช่ไหม เขายังแต่ แอดว่ามันเยอะกว่านั้นเยอะกว่า 70,000 เยอะกว่านั้น ไอ้นี้ยังเสียเลยไอ้สามเหลี่ยมทองคำยังเสียเยอะเลยมันเสียต้องหลายหมื่น เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนู้นน่ะน่าจะเสียเยอะกว่า เพราะว่ากิจกรรมเขาเยอะอยู่แล้วตรงนั้นน่ะ ใช่ไหมเขาทำนู่นทำนี่เนี่ยมันหลายอย่างนะ ไอ้เคสแรกเนี่ยหลายอย่างอยู่นั่นก็ถือว่าเยอะแล้วล่ะ แต่แอดว่าคงจะเสียเยอะกว่า 70,000 แน่ๆ แต่เห็นเขาบอกว่า จะให้ ชุดแรกเนี่ยอยากจะให้ยอมไปก่อนเขาว่างั้น <laughs> เขาบอกว่าชุดแรกให้ยอมไปก่อนเข้าไปสู้ชุดสองเขาว่างั้น เห็นมีกูรูนะที่เขาแนะนำมานะ เขาบอกว่าให้อันแรกเนี่ยเคสแรกเนี่ยให้ยอมไป รับสภาพไป แล้วก็ให้ไปตั้งสู้ที่อันที่สอง อันนั้นนะแต่อันนั้นน่ะมันก็มีเหมือนกัน อันนั้นน่ะก็มีถามว่ามีไหมมี เพราะว่ามีหลักฐานเหมือนกัน มีหลักฐานแต่ว่า แต่ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยมันเยอะ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือหลักฐานมันเยอะกว่า แล้วว่ามันก็เสียหายมากกว่า เขาสู้ลำบากอ่ะพูดง่ายๆเขาสู้ลำบากเขาอาจจะต้องยอมอันนี้ไปแล้วก็ไปสู้อันสอง สู้อันสอง ถามว่าอันสองมีไหมมีไงอันสองก็มีคลิปมีรูปภาพอยู่แล้วก็สู้กันไป สู้กันไป ดูโครงเขาสิ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวอาจจะได้หยุด การใช้เงินดู ใช่ไหมดูเคสนี้น่าจะไม่รอลงอาญาใช่ไหม อันแรกเนี่ยอันแรกนี่รอ นะคนกลางคืนอันแรกเนี่ยรออยู่แต่อันสองแอดไม่รู้ <laughs> อันสองไม่รู้เพราะว่ามันเป็นอันที่สองแล้วไง แต่อันแรกเนี่ยโอเค อันแรกเนี่ย รอลงอาญาเนี่ย อาจจะมีอยู่แล้ว แต่อันที่สองเนี่ยไม่แน่ ไม่แน่เพราะว่ามันเป็นการ ผิดซ้ำสองไง ก็นั่นน่ะสิป้านางก็งงอยู่เหมือนกันนะพกเป็นล้านน่ะ แล้วยังไปเอาเงินของ FC อ่ะถ้าเรามีขนาดนั้นเราก็ไม่เอาบอกไม่เอาของ FC อยู่แล้วล่ะ คือ ให้ก็บอกว่ามีแล้วยังมีอยู่ยังไม่หมดเราก็ต้องพูดอย่างนี้ถูกไหม มีอยู่มีอยู่ ยังไม่หมดอันนี้เขาให้เขาก็เอาหมดอ่ะ เขาไม่พูดว่ามีอยู่หรือเปล่าหรือไม่มี พูดให้เป็นประเด็นเหรอเอ้าเขาเป็นคนพูดเองเนาะ <laughs> พวกเป็นล้านแต่ว่าเสียค่าปรับแค่50,000เขาว่างั้นโอ้โหมันเยอะขนาดนั้นพกมาเป็นล้านเลยเหรอโอ้โห ไม่ธรรมดานั่นน่ะ มีตังค์อะสินะเราก็ต้องเข้าใจว่ามีตังค์แหละ นั่นน่ะสิถ้าเขาพูดแบบนี้ก็หมายถึงว่ามีตังค์ไงนี่คือประเด็นนะครับมีตังค์ไง แล้วใครจะเชื่อล่ะต่อไปอ่ะ ใครจะเชื่อล่ะว่า ต่อไปก็บอกว่าถ้าไม่มีตังค์แล้วก็จะไม่เชื่อกันแล้วล่ะเพราะอะไรก็ คุณเล่นพกเป็นล้านอย่างเงี้ย รับรองนะ FC นะเดี๋ยวถ้าเจอค่าปรับเดี๋ยวเขาก็จ่ายสดเองอ่ะ เขาก็จ่ายสดเลยเจอค่าปรับอะนะ ใช่ พูดง่ายๆนะที่เขาไม่เอาพี่ไม่เอาน้องแอดเดานะในนิทานเรื่องนี้แล้วกันนะครับแอดเดาว่า เขาไม่อยากจะให้น้องพี่น้องหรือญาติพี่น้องเขารบกวนเขาอะ ถูกไหม รบกวนเขาอะ ถ้าเขาตัดขาดจากญาติพี่น้องเขาแล้วเนี่ย ใครก็มารบกวนเขาไม่ได้เรื่องเงินทองอะเพราะอะไร ก็เพราะว่า ตัดขาดกันไปแล้วไงไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วไง เห็นไหมไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วเขาก็ ไปยืมเงินไม่ได้ ไปยืมเงินไป ขอเงินนู่นนี่นั่นไม่ได้ เขาอยู่ตัวคนเดียว เดี๋ยวเขาก็อ้างบอกว่าเนี่ยเขาเอาไว้เลี้ยงลูกนะนู่นนี่นั่นเห็นไหมล่ะเขาก็อ้างได้อยู่แล้ว ก็ไม่มีใครยุ่งกับเขาอยู่แล้ว บาง อย่างเดียวไม่ยอมเสียใช่ไหม ก็นั่นน่ะสินะครับ เพราะเงินไหนใช่ไหม นี่แหละ ไม่ใช่อะไรก็คือถ้าเรามีเงินเนี่ยใช่ไหม เรามีเงินเยอะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปเอาของคนอื่นเขาแค่นั้นเองเราก็บอกว่าเรามีแล้ว ยังไม่หมดเราก็ว่าอย่างนี้ใช่ไหมเขามีใจจะช่วยอันนั้นก็ไม่ผิดแหละ แต่บอกเราก็บอกว่ามีแล้ว เอาไว้ให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยขอก็ว่างั้นคือ รักษาน้ำใจแต่อันนี้เขาเอาเลยให้มาเท่าไหร่เขาก็เอาเท่านั้นแหละ <laughs> นะ ให้มาเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเนี่ยก็คือ ไม่รู้อะ มึงให้กูเอาอะกูมีเยอะกูก็ไม่สนอะบางคนคนให้อาจจะมีน้อยกว่าด้วยนะ แอดว่าคนให้เขาอาจจะมีน้อยกว่าเขาก็ได้ เขาอาจจะมีเยอะกว่าก็ได้ แต่เขาไม่บอกไงว่ามีเท่าไหร่